ถามว่าอายุ 62 ต่างกับอายุ 60 ยังไง ผมว่า ได้ขึ้นได้นั่งรถไฟฟ้าขึ้นราคามั้ง <laughs> เริ่มมีความรู้สึกว่าวันนี้เราตื่นมาอีกวันแล้วว่ะแปลว่าเรารอดไปอีกหนึ่งวันแล้ว โอ้มีหลานนี่ทำให้ชีวิตมันสดชื่นไปอีกแบบนึงนะไอ้คนที่บอกว่ารักหลานมากกว่าลูกนี่จริงว่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีเวลามากกว่าตอนที่เรามีลูกเรากำลังทำงานกำลังสร้างตัวกำลังหมกมุ่นสมองเรากำลังคิดเรื่องว่าเราจะเดินต่อไปยังไงเราจะเจริญก้าวหน้าอะไรยังไงแต่ตอนนี้เราเริ่มเตรียมตัวที่จะจากโลกนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราแบบ
อย่าเพิ่งเตรียมสิ
ฮะ
อย่าเพิ่งเตรียม
เฮ้ยคนเราต้องเตรียมนะคือมันเวลาเราเหลืออีกไม่นานแล้วมันไม่เป็นไรหรอกมันก็เหมือนกันแหละแล้วผมเป็นคริสยังไงผมก็ต้องไปจองเปล่าวะก็ต้องไปจอง
คือ
ผมก็ต้องไปจองหลุมอะจองแล้วมีแล้ว
เขาบอก
จุดที่มันเต็มนะ เดี๋ยวที่มันเต็มบ้าบอไปอยู่ริมนู้นไม่เอา เราก็ต้องได้ตรงนี้
เราจองทำเลก่อนเลย
ต้องเลือกลองทำเลก่อนต้องเลือกที่เหรอไปเลือกที่ เลือกที่มึงซื้อหมู่บ้านมึงไม่จองมึงก็คนอื่นเขาเป็นไงไม่รู้ไงแต่ผมเฉยๆไงที่ในคำโอ้โหพูดเรื่องใหญ่มากแต่คือไม่ได้เขียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะผมคิดว่าเมียผมถามเมียผมคงไม่ปล่อยหลุดหรอกเมียผมอะ
เพราะมีเราเป๊ะเลย
เมียเป๊ะดิเมียเป๊ะ